ค่าของตัวเลขในแต่ละหลัก และการเขียนในรูปกระจาย
คุณพ่อคะ อากาศชายทะเลสดชื่นมากเลยนะคะ
ใช่ลูก ลมเย็นมากเลย พลอยจ๊ะ พลอยเห็นตัวเลขที่อยู่ข้างๆห่วงยางไหมลูก
เห็นค่ะคุณพ่อ
มีตัวเลขอะไรบ้างจ๊ะ
มีเลข5เลข4และเลข2ค่ะ เอามารวมกันจะได้542ค่ะ
พลอยรู้ไหมว่าจำนวน 542 สามารถเขียนในรูปกระจายได้อย่างไร
ไม่ทราบค่ะคุณพ่อ
ถ้าอย่างนั้นพ่อจะกระจายตัวเลขให้พลอยดูนะ พลอยเห็นห่วงยางที่กองอยู่ตรงด้านหน้าเราไหมลูก
เห็นค่ะคุณพ่อ
ถ้ากำหนดให้ห่วงยางสีแดงอยู่ในหลักหน่วย ห่วงยางสีน้ำเงินอยู่ในหลักสิบ และสีส้มอยู่ในหลักร้อย พลอยดูซิว่าห่วงยางแต่ละสีมีทั้งหมดกี่ห่วงและห่วงยางทั้งหมดแสดงจำนวนเท่าไหร่
ค่ะคุณพ่อ ห่วงยางสีแดงมีทั้งหมด2ห่วง ห่วงยางสีน้ำเงินมีทั้งหมด4ห่วง และห่วงยางสีส้มมีทั้งหมด5ห่วง ดังนั้นห่วงยางทั้งหมดจึงแทนจำนวน542ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ ถ้าพลอยเข้าใจแล้ว เรามาดูค่าของตัวเลขแต่ละหลักกันดีกว่า
ดีค่ะคุณพ่อ
542 คือ 500 กับ 40 กับ 2 หน่วย 5 อยู่ในหลักร้อย มีค่า 500 4 อยู่ในหลักสิบ มีค่า 40 2 อยู่ในหลักหน่วย มีค่า 2 542 ในรูปกระจายได้ดังนี้ 542 เท่ากับ 500 บวก 40 บวก 2เป็นยังไงบ้างพลอย พอจะเขียนค่าประจำหลักของตัวเลขและเขียนจำนวนในรูปกระจายได้หรือเปล่าจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาฝึกในเรื่องนี้กันต่อนะ ถ้ามีห่วงยางในหลักหน่วย3ห่วง หลักสิบ2ห่วง หลักร้อย1ห่วง หลักพัน5ห่วง และหลักหมื่น2ห่วง จะแสดงจำนวนเท่าไหร่
25,123 ค่ะ 25,123 คือ 20,000 กับ 5,000 กับ 100 กับ 20 กับ 3 หน่วยค่ะ 2 อยู่ในหลักหมื่นมีค่า 20,000 5 อยู่ในหลักพันมีค่า 5,000 1 อยู่ในหลักร้อยมีค่า 100 2 อยู่ในหลักสิบมีค่า 20 3 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 3 ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องจ้ะลูก แล้ว 25,123 เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรจ๊ะ
25,123 สามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ค่ะ 25,123 เท่ากับ 20,000 บวก 5,000 บวก 100 บวก 20 บวก 3
19,475 มีค่าประจำหลักดังนี้ค่ะ 1 อยู่ในหลักหมื่น มีค่า 10,000 9 อยู่ในหลักพัน มีค่า 9,000 4 อยู่ในหลักร้อย มีค่า 400 7 อยู่ในหลักสิบ มีค่า 70 5 อยู่ในหลักหน่วย มีค่า 5 ค่ะ 19,475 ก็สามารถเขียนในรูปกระจายได้ก็คือ 19,475 เท่ากับ 10,000 บวก 9,000 บวก 400 บวก 70 บวก 5 คุณพ่อคะ พลอยอยากเล่นน้ำแล้วล่ะค่ะ พลอยขอไปเช่าห่วงยางก่อนนะคะ
จ้าลูก อย่าลงไปเล่นลึกมากนักนะ
ค่ะ คุณพ่อ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
เด็กๆมาช่วยกันหาคำตอบเติมลงในช่องว่างกันดีกว่าครับ 4,675 7 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 7 อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ70 56,432 6 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 6 อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ 6,000 96,987 9 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 9 อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 90,000 2,231 2 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 2 อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ 2,000 49,120 2 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 2 อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ 20
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
เรามาดูข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ เด็กๆครับ จากตัวเลขที่พ่อกำหนดให้จะเขียนออกมาในรูปกระจายได้อย่างไรครับ 74,906 เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรครับ 6,542 สามารถเขียนในรูปกระจายได้อย่างไรครับ 90,065 สามารถเขียนในรูปกระจายได้อย่างไรครับ 7,987 สามารถเขียนในรูปกระจายได้อย่างไรครับ 27,750 สามารถเขียนในรูปกระจายได้อย่างไรครับ เป็นยังไงครับเด็กๆ ทำถูกหมดหรือเปล่าเอ่ย เด็กๆต้องหมั่นฝึกฝนและทบทวนอยู่สม่ำเสมอนะครับ สำหรับวันนี้พ่อขอตัวพาน้องพลอยไปเล่นน้ำในทะเลก่อนนะครับ สวัสดีครับ